สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาชมสวนน้องจีนนะคะ ตอนนี้ พามาชมสวน ย้ายเป็ดย้ายไก่ ห่านมา อยู่ที่สวนของย่าน้องจีนนะคะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ จากที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้นะคะ โอ้กิมซุง เลี้ยงปลาเนี่ย คือบ้านเฮาเลยล่ะพี่น้อง ดูน้องจีนให้อาหารเป็ดไก่ ปาด น้องเอ้ย พุ่นน่ะคอกมันหม่องอยู่มันจังสี่ยังเป็นตาอยู่พุ่นน่ะ ตามน้องจีนมา โอ้มีสร้างข้าวโพดพร้อม ปาดจีนไก่อิหยังนี่ล่ะ ตัวใหญ่ๆน่ะไก่หยัง
ไก่งวง
ไก่หยังไก่งวงแม่นอยู่บ่ล่ะ มีเบิดทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งห่านทั้งไก่งวงอยู่นำกัน มาให้อาหารทุกมื้อบ่ ภารกิจน้องจีนช่วงเช้าของทุกวันนะคะอีหยังอยู่ในนี่
เอ่อมีไก่หยองแล้วก็ไก่
ที่เอามาแต่บ้านเฮาน่ะบ่เขาคือปนกันเนี่ย ใส่ไก่หยอง
นี่ไง ไม่เห็นเอาขนมันอ่ะ
บ่โอ้
น่ะ
ระวังจะบาดมือ
เนี่ยมันมันบาดขาพ่อตรงเนี้ย
เออระวังเหรอมันเนี่ยเป็นแผลละ น้องจีนน้องจีนสายลุยนะคะ
เราทำไม ไม่มากิน
ใส่ไก่หยองเนี่ยบ่ไก่หยองคือบ่มีขนพุ่น ไก่อีหยังอัน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไก่หยองไก่หยองอยู่นู่น
ไก่อันนั้นบ่เพิ่นเอามาแต่บ้านเฮามาเลี้ยงนะได้ลายน่ะบ่
ใช่ไก่
ไก่หยังไก่ตอกบ่ เอิ้นบ่ถูก
ไอไก่พวกเนี้ยแม่มาปล่อยไว้ในนี้
เบิ่งเบิ่ง มา นี่นี่ มาจากบ้านเฮาอันนี้มาเลี้ยง พ่อน้องจีนชอบเลี้ยง ออกมาบัดนี้
เป็ดเป็ดเป็ดมันหลงก็เลยเอามาปล่อยไว้นี่อันนี้คอกอนุบาล
เป็ดน้อยพร้อม เออเออ คอกอนุบาล อันนี้คอกประถม
ยังไม่ได้ให้ไก่เล็กเลย เหลือข้างบนนู่น
อืมบาทนี่ รวมมิตรเลยบาทนี่ม่วนกรุบบาทนี่ พี่จีนไปให้อาหารในคอกพร้อม ย้ายเข้าไป เลี้ยงไว้ไม่ขายนะคะ พ่อน้องจีนแล้วมักเลี้ยง
มันมันนี่ก็ของพ่อมัน
ใช่
เนี่ย
ไหนโอ้ไปเบิงสวนมันไปไป พาไปเบิงหน่อยพา เอฟ ซี ไปเบิงหน่อย ปีนี้น้องจีนลงทุนปลูกมันนะคะ เอฟ ซี ปิดไว้ล่ะบ่ได้ปิดบ่ เปิดไว้เองสิบ่ โอ้บักม่วง ม่วงแก้ว ปาดดกแท้ มันไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะชลบุรีมันอยู่นอกเมืองเนาะ อำเภอหนองใหญ่ อุดมสมบูรณ์
ตรงนี้พ่อจะปลูกกล้วย ยาวเลย
พูดนะกอหน่อไม้ก็ได้แหนงมันเพียบถ้าจะแกงนะ
ตรงนี้ก็ปลูกกล้วย
ใช่นี่บ่พ่ออ้วนปลูกมันจากไรเนี่ย
สามไร่
เศร้าเพิ่นบ่จีน
ไม่
สามไร่
ไม่ ไม่ได้เข้า
ดินหญ้าบ่
หืม
ดินหญ้าบ่หรือดินไผ
เรื่องของบ้า
ของป้าอ๋อดินของป้านะคะ
ทำไมมันตัวนี้มันไม่ขึ้น
ดินป้าน้องจีนนะคะไม่ใช่ดินไม่ได้ใช่ดินอัน ของน้องจีนเด้อพี่น้องเศร้าเพิ่นปลูก
เขาเขาให้ปลูก
โอ้โหน่ะมีแต่กอหน่อไม้ สามสี่ไร่ไปแล้วเนี่ย
ในตรงนู้นน่ะ
เออ
หน่อไม้เต็มเลย
คักงามแล้วดินงามแท้ มันมีแต่ กอใหญ่ๆสร้างจ้างเพิ่นปลูกบ่นี่หรือแม่เบี้ยวกับพ่ออ้วนปลูก
ปลูกมันเสร็จฝนก็ตก กลางด้วยช่วยด้วย
จ้างเพิ่นไถแล้วก็จ้างเพิ่นปลูกซอยกัน
ของแมง
พูน่ะ ปาด เบิ่งเบิ่งแหนงหน่อไม้
เดี๋ยวก็ปลูกกล้วย เดี๋ยวก็ปลูกกล้วย
สิปลูกกล้วยอีกบ่
ใช่นี่ไงปลูกล้อนี่ไง
บ่ปลูกแล้วเนาะเออเออมีกล้วยผสมพร้อม พี่หน่อกล้วย
ปลูกให้มันมันล่มไงต้นใหญ่
แม่นยังยังปลูกบ่แล้วแม่นบ่สิปลูกอีกอยู่แม่นบ่
ๆยังไม่เสร็จ
พูน่ะเบิ่งในแหนงหน่อไม้หน่อมันก็มีจีน
อืม
ปาดพี่น้อง
เมื่อวานแม่ก็เก็บไปแกง
อืมอืมแกงแล้ว
แกงแล้ว
เอาแม่มาบ่ทันแกงหน่อไม้นะสัน
ใช่มาไม่
เบิ่งหน่อไม้พี่น้องไผ่เลี้ยง พูดนะแหนงมันนี่ขนาดหักไปแล้วยังนี่ โอ้คือหอดมีใหญ่พาเด้เนาะ พูดนะแหนงมันเต็มหนึ่งพี่น้อง
อยู่นี่แค่นี้เองอยู่นู่นนะเยอะมาก
มันอยู่ริมห้วยไงเอ้ามันริมริมหนองสาไงล่ะมันกระโปงดีนะไม่แต่แหนงมันเต็มข้างล่างอยู่
ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นป่าอ้อย
บ่ อุดมสมบูรณ์มาก เป็นบ้านสวน อู้ตายตาย ของ ไป เมื่อวานน้องจีนก็พาพี่ชายมา พาบ่าวมืดมาวันนี้แอด พามาชมอีกรอบหนึ่ง เพิ่นเอาปลายังลงนี่
มันเป็นปลาเลี้ยงปลาดุก
ปลาดุก
ปลาช่อน
เออ
แล้วก็ เต่าปู
เต่ากับมี
มีตั้งหลายปลา
อืม
ตอนแรกฝั่งนู้นมันเคยเป็นคลองแล้วมันไหลฝั่ง
อืม
น้ำมันแห้ง
ไปบัดนี้ ไปใส่ต่อ
ไปซื้อของ ใบกะเพรา
มักม่วงอีหยังอันนี้สมงามแท้
มะม่วงอะไรไม่รู้ของยาก
ม่วงแรดบ่ เออ บ้านสวนน่าอยู่มาก ปะเฮา น้องจีนพาทัวร์นะคะเช้านี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันวันนี้นะคะ
ฮะ
ถึงบ้านก็พรุ่งนี้นะคะ เอฟ ซี โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ